กลับมาพบกับทีเด็ดลูกกลมๆกันอีกครั้งนะวันนี้ก็กราบสวัสดีปีใหม่กันด้วย วันนี้นี่เป็นการเจอกันระหว่างบียาร์เรอัลพบกับเลบานเต้นัดปะทะกันที่ศึกลาลิก้าสเปนประจำวันที่ 2 มกราคม เวลา 4 ทุ่มตรงเลย มากันที่เจ้าบ้านกันก่อนเลยบียาร์เรอัลนี่ฟอร์มดีไม่มีตกนะจะเดินหน้าไล่ตบทีมคู่แข่งประตูแทบพังไปหลายทีม วันนี้แม่งพบเลบันเต้ทีมอันดับเกือบท้ายสุดของตารางดูแล้ว3แต้มไม่น่าจะเป็นงานยากอะไรหรอก ให้กูขายหน่อย กูมีกลุ่มแจกทีเด็ดที่ความแม่นยำแม่งสูงถึง 90% พวกมึงอยากรวย อยากไปถูกทางก็แค่แอดมาที่ @sportwarp กูพร้อมบวกไปละ มาที่เลบันเต้ทีมเยือนผลงานณตอนนี้ไม่น่าไปหวังอะไรด้วยเลยกับทีมเยือนเขาเนี่ยยิ่งผลงานในลีกนี่ก็ยังไม่มีอะไรหวือหวาให้ตื่นตานัก วันนี้ออกไปอวดฟอร์มนอกรังดูแล้วนี่ไม่น่าจะรอดหรอกไอ้สัตว์ เกมนี้ล่ะกูให้บิยาเรอัลยิงสนั่นประตู ก่อนจะจากกันไป พวกมึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กูด้วยนะ